อ่ะครับทานข้าวกันครับผม มาวันนี้เมนู น้ำพริกปลาทูนะครับผมนี่นะครับผมปลาทูทอดใบมะเก๋นะครับผม ไข่ชะอมทอดใบมะเก๋เอามะเก๋กินไปก่อนละนะครับผมแล้วก็นี่ครับน้ำพริกกะปิ นะครับมีลูกเด็ดลูกโดดโรยหน้าด้วยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับผักเต็มๆนะครับน้ำพริกกะปิต้องมีผักชีนะครับผมนี่ผักชี นะแล้วก็นี่นะครับผัดผัก กับหน่อไม้เอาลุยเลยแล้วกัน โอ้ โอ้ปลาทู หน้างอคอหัก ว้าวเต็มๆเลยอะปลาทูเต็มจานเลยกินให้เปรมอะ ลูกโดดเน้นๆนะนี่นะครับลูกโดดเน้นๆนะ คำใหญ่ๆ น้ำพริกอร่อย ผักชีหอมมาก ถั่วพู เด็ดมากๆกินลูกโดดเข้าไปขึ้นหัวเลย คำใหญ่ๆ หน่อไม้ เด็ดมาก คำใหญ่ๆอ่ะ ปลาทูชิ้นใหญ่ๆไข่ชะอมชิ้นใหญ่ๆ เตรียมไว้เลย เตรียมผักไว้เลย ดูดิคำใหญ่ๆคำใหญ่ๆเลยดูดิ ขอบคุณครับผม